เพราะมีโครงร่างเจ๋งๆ ก็เลยวาดการ์ตูนคนได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเบสจิบิตัวช่วยวาดที่สุดแสนง่ายนะคะ แค่วางเบสจิบิแล้วก็เริ่มร่างภาพนะคะ ก็จะสามารถเสกการ์ตูนน่ารักได้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ PannPam จะวาดเป็นน้องนักเรียนชั้นประถมนะคะ ก็ชุดน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ แค่เห็นแล้วก็ชื่นใจคิดถึงตอนวัยเด็กเลยนะคะ การใช้เบสจิบินะคะจะทำให้การวาดการ์ตูนของคุณง่ายขึ้นสนุกขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะกังวลเรื่องสัดส่วนวาดจะไม่เป๊ะนะคะ วาดแล้วเบี้ยวนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตัวช่วยวาดอันนี้นะคะทำให้การวาดของคุณง่ายมากขึ้นค่ะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นส่วนของการตกแต่งสีแสงแล้วก็เงาค่ะ เติมรายละเอียดนะคะ เพื่อให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะเริ่มวาดตั้งแต่แรกด้วยตัวเองค่ะ ก็สามารถมาเรียนด้วยกันในคอร์สได้เช่นกันค่ะ เลือกดูนะคะ ว่าอยากจะวาดง่ายๆด้วยเบสจิบิหรือว่ามาเรียนด้วยกันค่ะ ใครชอบวาดการ์ตูนน่ารักแบบนี้กดติดตามไว้เลยค่ะ